มาครับผมก็ยังอยู่ด้วยกันนะครับ ก็อย่างที่บอกเนาะหลังจากที่เราขึ้นมาสำรวจป่าเนาะทีนี้ในขากลับนะผมขากลับก็จะหาหน่อไม้กลับลงไปด้วยนะผม
ติดลง
ลงทางไหนพันนี้ นี่ ตอนนี้ก็หาส่องกอหน่อไม้ก่อนนะครับผม เวลาเดินก็ต้องระวังครับนี่มันบางทีมันเป็นร่องลึกเนาะ อันตรายนะครับ โอ้นี่ กอไผ่นะผมไป
โอ้ หน่อไม้ครับผม
มีไหม
มีสองหน่อนี่บักใหญ่นึง
ไป
สามหน่อแล้วก็มีก่อทั้งเตอนี่มีอีก
เดี๋ยวเราจะเอาไปทำเป็นเมนูตอนเย็นครับวันนี้ก็ผมมานอนที่กระท่อมพานหมีนะ ว้าวว้าวว้าว
โอ้ใจเย็นเอาใจเย็นใจเย็นนะฮะไม่ต้องรีบนะผมหน่อไม้มันยังอยู่ตรงนี้มันไม่หนีไปไหนนะฮะ
นี่ ส่วน ทีมงานท่านอื่นเขาไปไหนฮะ
โอ้เมียเขาไม่ให้มาครับผม
<laughs> ก็คือเราชวนแล้วเนาะ
ใช่
ชวนแล้วแต่ไม่มีใครมาครับผมไม่มีเมียนะผมก็เลยมานะ นี่
เมียเขาเยอะ
โอ้หน่อสวยมากนะ
สวยสวยสวยจัดการเลย
ป๊าดปุ๊
บอกแล้วหน่อไม้บ้านผมนะสุดยอดอีหลี
โอ้ยมันเลย
ตั้งกระดกนะความหมายนะ
นี่นะ
เออนี่สามหน่ออีหน่อหนึ่งนะทั้งเตอนะ
อันเล็กๆนี่เหรอ
เออต้องขุดเลิกๆขุดเลิกๆแล้วก็เอา นั่นแหละ ต้องขุดลึกๆมันถึงจะได้เออนั่นแหละ
นี่นะผม โอ้โห นี่ถ้าแบบนี้นี่อร่อยมากเนาะเพราะว่ามันอ่อนนะครับ
อร่อยแต่ว่าบ้านผมนะเขาจะผ่าอัน ปอกออกนิดนึงแล้วก็จะผ่าสีซีกเพราะจะได้ดึงกับกินง่ายๆอย่างเงี้ยนะ
บางที่หน่อขาวๆเขาเรียกว่าอะไรนะหน่อนางดิน
อ่า
นะครับ หน่อไม้สวยๆนะเดี๋ยวเก็บไปแกงกินคืนนี้แล้วกันเนาะ ไปโอเคไปเดี๋ยวหาต่อครับผม ไปครับผมเดี๋ยวไปดูกอข้างหน้าครับโอ้ นี่กอนี้ผมคิดว่าน่าจะมีนะ มีหรือเปล่า อ๋อมีครับนี่ เป็น หน่ออ่อนนะ นี่นะครับ
ได้กี่หน่อแล้วนะ
หนึ่งหน่อครับ
โอ้ได้หน่อนึงนะ
นี่
โอ้ใหญ่เนาะ ต้มแซ่บไปนี่
หน่อสวยนะ เอาไปเผากินก็อร่อยเนาะที่เราเผากินที่
แมนแมนแมน
ลำธารมานะ
ดูเนาะหน่อนะนะ หน่อนี้ก็มีนี่แต่ว่ามันต้องใช้มีดน้อย เดี๋ยวผมจะใช้มีดผม ตัด
นี่ครับ
โอ้ มันเพิ่งเริ่มออกอันนี้ แต่ว่ามีดผมมันน้อย
นี่
มันอ่อนมีดผมมันอ่อน
โอ้นี่พานหมีมันมีร่องรอยที่ชาวบ้านเขามาเอาแล้วเนี่ย
นี่ คนที่มาหาเห็ด นี่
ได้ไหมล่ะ เอามีดทำไม
นี่ยังอยู่
หน่อนั้นเดี๋ยวให้พานหมีจัดการนะผม ไปเดี๋ยวเราก็ เราลงทางนี้ใช่ไหม
แมนเราจะหาล้อหน้าผาไปเลยฮะ
อ๋อ ไป พานหมีบอกว่าหาเลาะหน้าผาไปนะผม ก็ค่อนข้างที่จะรกนะครับ คือหน่อไม้มันมีหลายชนิดนะ อย่างเป็นตัวนี้จะเป็นอีกชนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่ได้เอานะครับ ก็คือชนิดนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาเรียกหน่อไม้นะนี่มันจะเป็นจุดๆแบบนี้ครับ
หน่อไม้ที่ลอย
ซึ่ง ตัวนี้มันจะขมกว่าเนาะ มันขมแล้วก็มันเวลาที่เอาไปต้มเนี่ยมันกว่ามันจะจืดมันใช้เวลานานนะผม แต่ถามว่ากินได้ไหมก็กินได้เหมือนกันนะครับ โอ้ ไป โอ้โห โอ้ รกมากครับมันเป็น ป่าไผ่เพกนะผม ดูกอนี้เอ้ยนี่กอนี้ครับ นี่เห็นไหมฮะ โอ้สวยๆครับ หน่อไม้บ้านพรานหมีเนี่ยมีเยอะมากนะผม ไม่มีเสียมครับ ใช้มีดแทงเอาเลยนะ โอ้ มีไหมด้านล่าง เป็นไงพรานหมี
โอ้โห สุดยอดครับผมอันนี้ผมจะหักเอานะผมไม่ได้ใช้มีดนะ
โอ้โหแสดงว่ามีเยอะใช่ไหมคุณลงตรงไหนนี่
โอ้มันเป็นหน่อไม้กระดัน มันไม่กระดันนี่ก็คือมันจะหักง่ายอยู่เนาะ
โอ้โห
โอ้ยผมต้องเอามีดลงมา มาดึงเอาอ่ะนี่
เดี๋ยวคุณลงทางไหนเนี่ย
โดดลงมา
ตรงนี้เหรอ
เออผมโดดลงมาเลย
ไป
มีดผมมันอ่อนมันก็เลยสับไม่ได้
โอเคเดี๋ยวผมดูกอนี้ก่อนนะ นี่ผมสำหรับคนที่บอกว่าตัวเองไม่เคยกินหญ้านะครับ หารู้ไหมนะผมกอไผ่นี่เป็นพืชตระกูลหญ้าที่สูงที่สุดนะครับแต่นะเวลาที่เรากินหน่อไม้ก็คือเรากินหญ้านั่นเองนะผม <laughs> หลายคนอาจจะไม่เคยรู้เนาะ
เอาบอก
ใช่ ไผ่ไม่ใช่ไม้ยืนต้นนะครับเป็นพืชตระกูลหญ้าที่สูงที่สุดที่ใหญ่ที่สุดนะครับ
โอ้ผมเพิ่งรู้นะว่าต้นไผ่เป็นหญ้านี่
ใช่ไผ่คือหญ้านะครับ ฉะนั้นเวลาที่เรากินหน่อไม้ก็คือเรากินหญ้านั่นเองนะ
โอ้กินหญ้าด้วย
ใช่ โอ้
นี่
โอ้อะไรเนี่ย
มันค่อนข้างที่จะรกนะมันเป็นป่าไผ่นี่เจ้าต้องมาเอานี่มันเดี๋ยวมีดผมมันเอาไม่ได้เพราะมีดผมมันบาง
ไหน
เจ้าต้องเอามีดน้อยซัก ทางเตอร์นี้ มันค่อนข้างที่จะรก
ผมยังหาหน่อไม่เจอเลย อ๋อนี่เหรอ
เออนั่นละ
โอ้มันก็เล็กเกิน โอ้มันเอายากนะครับ
มันได้ มีดเจ้ามันแข็งซักเข้าไปแล้วก็หักตึกเลย งัดได้เลยป่ะนี่ และ
โอ้โหหน่อเล็กก็เอานะ
เอาจังหวะนี้ก็คือเอาแล้ว ถ้าเราไม่เอาชาวบ้านก็จะเอาแล้วชาวบ้านมาเห็นเขาก็เอา
เพราะว่าเขาเอาเสียมมาเนาะ
เสียมเขาจะเอาเสียมขุดแต่ว่าเราไม่มีเสียมเราก็ใช้มือ
โอ้
แบบนี้แหละพอดีแกงผมว่านะ
คือมันจืดมันจะจืดเร็วกว่าด้วยเนาะแบบนี้นะครับ
ใช่มันจะจืดเร็วกว่า คือสังเกตได้ว่าถ้าเป็นหน่อน้อยๆเล็กๆแบบนี้นะชาวบ้านจะใช้เสียม
แต่เราก็ไม่ได้เอาเสียมมานะใช้มีดนะครับผมนี่
ใช่ เฮ้ย
สวยๆนะ
ผมเห็นอีกอันหน่อหนึ่งนะ
ไหน
นี่หรือเปล่าวะ ตรงไหนวะ เหมือนผมจะเห็นตรงบริเวณนี้นะ ถ้าไม่มีก็เอาหน่อใหญ่นี้นะนี่ผมดึงไม่ได้นะ
ข้างล่างไม่มีแล้ว
โอ้ดึงไม่ได้ครับผม
ดึงไม่ได้มา เดี๋ยวต้องเจอ โอ้โห ดูเส้นทางนะพานหมีพาผมมานะ โอ้โห โอ้ โอ้โหโอ้ <laughs> รกมากนะครับผม กอนี้มีหรือเปล่า กอนี้ไม่มีนะครับไปเดี๋ยวไปดูข้างหน้าต่อนะ ดูพานหมีไปครับผม
โอ้มันไปยากนะมัน
ไปยากสิก็คนเขาไม่มาทางนี้
รถเองเนี่ยไปทางไหน
โอ้โห
ผมจะไปฝั่งนี้ละ นี่ข้ามไปเลย
โหแบบไหน เราต้องขึ้นฝั่งนี้ดีกว่าเนาะ มันรกมากนะครับนี่เราไม่ไปต่อนะ นี่จริงๆหน่อไม้นี่ก็มีนะครับหน่อเล็กๆแต่ว่าเราไม่เอานะหน่อชนิดนี้มัน ค่อนข้างที่จะขมนะครับก็คือเวลาที่ต้มนี่กว่ามันจะจืดนะมันใช้เวลานานนะครับ ไผ่ที่เราจะเอาก็จะเป็นไผ่รวกนะครับผม มันจะกินอร่อยกว่านะโอ้ ไปเดี๋ยวผมขอเดินทางขึ้นก่อนครับผมมาเจอเห็ดอะไรก็ไม่รู้นะ
มีคือกันนี่
นี่เขาเรียกว่าเห็ดอะไรฮะ
เห็ดผีเบื่อ
นี่นะครับ มีหลายดอกนะ
เขาเรียกว่าเห็ดผีเบื่อครับผม ผีกินผีเบื่อแต่ถ้าคนกินคนไม่ได้เบื่อนะฮะ
อ่ะคุณลองกินดูสิ
โอ้โรงพยาบาล
<laughs>
ตรงนี้ก็ดอกใหญ่เหมือนกัน แต่ผมไม่เอา
นี่นะมีหลายดอกนะ
นี่มีเยอะมีเยอะ
นี่ครับ โอ้โหเส้นทางนะ
เส้นทางคือ
เรามาทำบากเรามันลำบากทำไมเนี่ย
ไม่รู้เราจะมาลำบากทำไมก็ไม่รู้แต่ว่า
โอ้
เราต้องลำบาก
เอ้ย โอ้หนามนะครับ
ลำบากมันเป็นยังไงครับผม
โอ้โห โอ้ยน้ำแคทเนียวพุทน้ำมาเล็บแมว
โอ้เพชรแนวพุทธ คิดได้เนาะ
โอ้ ไปไป โอ้
โอ้วันนี้ก็เดินป่าพร้อมกับสติ๊กอีทนี่
ลกเกิน
คุณมาเจอหน่อไม้ตรงนี้ซะก่อนครับผม3 หน่อนะ
อืม
ใช่หน่อไม้นี่3 หน่อ
โอ้โหทำไมมันแข็งจัง
หน่อไม้ชนิดนี้มันจะแข็ง มันลักษณะคล้ายๆหน่อไม้ลวกนะแต่ว่าน้องหน่อไม้ลวก
แต่มันไม่ใช่หน่อไม้ลวกใช่ไหม
โมแมน
อืม
หน่อไม้ลวกมันจะเป็นลายๆอีกแบบหนึ่ง
แต่ก็กินอร่อยเหมือนกันเนาะ
กินอร่อยกินอร่อยเหมือนกันไม่อร่อยชนิดเดียวก็คือหน่อไม้ลายๆเหมือนหน่อไม้ไร่นั่นแหละ
ที่เป็น ลายจุดนะครับ
เออนั่นแหละ
โอ้โห
มันต้องหักสูงๆหน่อไม้ชนิดนี้นะ ถ้ามันต่ำนะมันกินไม่ได้แล้วมันไหน
โอ้มันแข็งเกิน
มันแข็ง เราต้องแทงสูง
โอ้ผมมาหักเลยดีกว่า โอ้โหหักเอาแทบจะไม่ได้พัน
หักบ่ได้
นะ
มีอีกหน่อหนึ่งนะ
โอ้โห
หน่อนั้นก็หักเอาตัวนั้นก็ได้
ก็
ดูนะครับความยากลำบากของผมไปหาหน่อไม้แต่ละครั้ง
โอ้โห คุณได้กำไรใช่ไหมโลละ60เนี่ย คุ้มอยู่ใช่ไหม
ผมได้ความสุข ผมไม่ได้เน้นกำไรผมเน้นความสุขผม
เป็นการแบ่งปันเนาะ
ใช่ผมนี่ตัวนี้ อันนี้เขาเรียกว่าหน่อไม้ลวกแท้ๆเลยเหรอนี่ นี่คือหน่อไม้ลวกลำมันจะมีลักษณะคล้ายๆแบบ ไม่เหมือนกันเห็นไหมมันจะแทงง่ายกว่ากันนะ
นี่ ใช่มันจะอ่อนกว่านะ นี่นะครับผม
อีกตัวหนึ่งผู้
อันนี้อีกหน่อหนึ่งนะครับ
นั่นแหละ
นี่
เสียบลงไป จวดเลยครับผม
นี่นะครับผม
พอแกงนะพอแกงบอกเลย
ไป
มาเดี๋ยวผมจะถือกล้องให้นะฮะ
นี่นะ ก็ไม่รู้พาผมมาทำไมนะทางมันลำบากเลย
ไป เดี๋ยวจะโชว์วิชาหายตัว เวฟหายตัวแล้วนะครับผม
หายยัง
หายแล้วหายแล้ว
หายแล้วนะ
ก็จะมาโผล่ตรงนี้นะฮะ
โอ้
ใช่โผล่ตรงนี้แล้วก็จะมาขึ้นตรงนี้แพบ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 มานี่นะฮะ
ไม่เป็นไรผมชิวๆนะแค่นี้
โอ้ผมก็ชิวเหมือนกัน
โอ้ นี่ครับผมรองเท้าสตั๊ดดอยนะคู่ละ100ครับผมนี่
ผมอยากได้อยู่นะ
แต่ว่า มันเกาะพื้นดีนะแต่ว่า
โอ้
เวลาเหยียบน้ำเนี่ยทะลุนะ
ช่วงนี้ต้องใส่สตาร์ทดอยเนาะ
โอเคขอบคุณครับใช่มันจะเกาะพื้นดีครับแต่ว่าพื้นมันนิ่มนะผม
ไม่คือช่วงนี้น่ะจะใส่ได้เฉพาะสตาร์ทดอยกับรองเท้าบูทเพราะมันเป็นหน้าฝนถ้าใส่รองเท้าผ้าใบนะ
ลื่น
ลื่นลื่นแล้วก็
เวลาเจอตะไคร่น้ำเนี่ยโอ้โหต้องระวังนะ
มันพังเร็วนะ พื้นนี่ไปเลย ไปแป๊บเดียว
ไป เดี๋ยวเดินลงเขานะโอ้วันนี้อากาศร้อนมากๆครับ ร้อนแบบร้อนอบอ้าวนะ นี่ หน่อไม้นะผม ก็จะไม่ได้เอาเยอะนะเอาแค่พอแกงแล้วพันหมี
ได้ครับ
<laughs> เพราะว่าเราจะหมดแรงนะครับเพราะว่าเราเดินวันนี้มันอากาศร้อนฮะ แล้วก็น้ำดื่มเนี่ยเราเอามาขวดเล็กนะผมซึ่งตอนนี้ก็ผมเหลือประมาณอีกหนึ่งกลืนก็จะหมดแล้วครับ ก็เลยต้องหาแล้วก็จะกลับแล้วครับ ก็ไม่รู้ว่าจะได้คลิปกี่นาทีเนาะ ถ้าคลิปมันสั้นไปก็ต้องขออภัยนะผม <laughs> แต่ว่าเรารู้สึกว่าจะไม่ไหวแล้วฮะ เจอเห็ดโคนดอกหนึ่งครับผม
โอ้แข็งมาก
ไงพันหมีหมานไหม
โอ้ยผมหมานอยู่แล้วผมไม่หล่อแต่หมานสโลแกนผม มีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
อ้าวเห็ดโคนเนี่ยโอ้ยตัดสั้นเกิน
บ่
<laughs> อ้าวเห็ดโคนได้ดอกเดียวนี่แหละ
น่าจะผมเห็นอยู่กอข้างหน้านะยังมีอยู่นะ
<laughs> เหรอ ไหนไม่มีพันหมี
เหมือนบอกกอได้ผมเห็น
เออไม่มีนั่น
กอนั้นหรือเปล่านะข้างหน้านะ
นี่เหรอ
โอ้
อ๋อใช่
ผมซ้อมมาแล้วว่ากอนี้มันต้องมีผมมองมาแล้วผมหักไม้ดูแล้วว่า
นี่
ต้องได้ โอ้ยหน่อแบบสะบึมสะบึม
คักขนาด นี่นะ สวยๆ จึ๊บ ไป
มันซั่วอยู่แล้ว
อันนี้กับข้าวเย็นนะครับผม <laughs> กับข้าวเย็นไม่ต้องหายากเลยนะ
เฮ้ย ถ้ามันร้อนคุณก็เล่นน้ำตกสิ
อ่ะไป
น้ำตกมีนะ
<laughs> เล่นก็เล่นฮะ
ไม่มันมีน้ำตกตรงบริเวณนี้ ก็อาจจะไป อาบน้ำชำระร่างกายชำระเหงื่อนะครับผม ตรงบริเวณน้ำตกนี้
เดี๋ยวมันจะเป็นไข้อะดิ
เอาบอก
<laughs>
เฮ้ยก่อนนี้ได้ไหม
ไหนฟอนนั่นเหรอ
ใช่ครับผมก่อนนี้ผมว่าน่าจะมีนะ เหมือนได้ยินเสียงข้างล่างน้ำตก เพราะว่า ชาวบ้านก็มาเล่นน้ำตกอยู่เหมือนกันนี่วะ
เออ ไม่มีนะ
แปลกเนาะ
เออจริงๆมันน่ามีนะกอนี้แต่ว่าไม่มี
น่ามีแต่บ่มี
ไปโอเคไม่เป็นไร ไปหากอต่อไปผม ไปลงไปดูว่าผมด้านล่างนี่เป็นฝายนะครับ ทางบ้านพรานหมีเขาจะเรียกว่าฝายภูไทยเนาะ นี่ ก็เป็นฝายกักเก็บน้ำนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ครับเห็นไหมฮะมันจะเป็นเหมือนรอยขุดนะรอยขุดนี่คือชาวบ้านเขาขุดหาไส้เดือนครับในการที่จะเอาไปเป็นเหยื่อ
หน่อไม้มันอยู่ข้างล่างอยู่นะ
เบ็ดตกปลาครับผม
ลงมานี่นะเย็นแบบเย็นฉ่ำๆเลยนะผมไม่หอนเลย
เหรอ
นี่หน่อไม้นี่
อ๋อก่อนนั้นใช่ไหม โอ้ด้านล่างน่าจะเย็นมากครับผมนะ แล้วก็ท่อ PVC สีฟ้านะเป็นท่อที่ต่อน้ำไปที่หมู่บ้านนะครับ
ตกนะ
เห็นไหม โอ้มีปลานะผ่านมีเนี่ย
ไม่แต่เราไม่ ก็ไปเล่น
เดี๋ยวผมต้อง เดินอย่างระมัดระวังนะผมเพราะว่าด้านล่างก็สูงนะ
บอกน้ำตก ก็
ไปเดี๋ยวลองไปดูหน่อไม้ด้านล่างนะผม โอ้โห
ตัดโซนไหม
ใช่จริงๆด้วยฮะ
ตัดโซนไหม
ผมไม่เล่นหรอก <laughs> ใช่ลงมาตรงนี้เนี่ยเย็นมากเนาะ
เพราะแต่ว่ามันเย็นจริงๆนะเนี่ย ลงมาตรงนี้เย็นนะครับผม
เหมือนอยู่ห้องแอร์เลยนะครับ นี่ น้ำตกจากฝายภูไทยเนาะ
วิวสวยนะใกล้ๆกับจุดจอดรถเดินทางสะดวกนะครับผม
เรามาครั้งก่อนเนี่ยน้ำมันไหลแรงกว่านี้เนาะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยฝนตกนะครับ
ได้ไหลแรงกว่า แต่ตอนนี้ก็คือไหลประมาณนี้ก็คือพอเล่นได้สวยอยู่ ไปหน่อไม้นี่
ไหนกอไหน ด้านบนนี่เหรอ
นั่นแหละคอนั่นแหละ
อ๋อ โอเคเดี๋ยวผมขอหาทางขึ้นก่อนนะครับ จุ๊บ
ผมเอาบไดเมด มันหนักเกินผมมาเอาทีก่อนนะก็คือ ยอมแพ้นะก็คือ ร่างกายไม่ไหวกับการแบกหน่อไม้
เฮ้ย พานหมี
เฮ้ย
มันมีคนเอาแล้ว
อ้าว เมื่อวานนี้ยังเห็นอยู่นะ
นี่
ใหม่ๆอยู่ด้วยนี่ โอ้
โอ้ยมด
กำนะครับผมก็คือกะจะมาเอาหน่อไม้ บ่เป็นหยัง เอา
อ่ะไม่เป็นไรหรอกที่เราได้นี่ก็มัน
เนาะ ไม่
พอกินแล้ว
หน่อน้อยนี่ก็ได้นี่ ป๊าด ผมมาเห็น5-6 หน่อนะ
โอ้ไม่ทันนะนี่
เขาน่าจะตัดไปเมื่อเช้า
ไม่เป็นไรเราเอาหน่อเล็กไหม
หน่อเล็กก็ได้นี่เอาหน่อเล็กเลย
นี่ครับ มีหน่อเล็กอยู่
หน่อเล็กก็แกงอร่อยเหมือนกัน โอ้ไม่คิดว่าเขาจะเอานะ เฮ้ยหน่อเล็กก็ได้อยู่
เฮ้ยหน่อเล็กก็สวยอยู่
เออเหมือนหน่อไม้พะบานเนาะ
เออ
โอ้ยเอาหน่อเล็กก็พอกินแล้วผมว่านี่
นี่ มีหลายหน่ออยู่
ไปสับเอาครับผม เฮ้ยแต่ว่ามาแกงหน่อไม้ตรงนี้ชมวิวน้ำตกได้ด้วยนะผมว่านี่ เหมาะแก่การนั่งแคมปิ้ง
โอ้ นี่ สวยเหมือนกัน
เฮ้ยจวดๆเอ้ยคือคล้ายๆหน่อไม้ผาบานเนาะแต่ว่าบ่แม่นนะ งัดเลยงัดเลย เหมือนผมหิวข้าวนะตอนนี้นี่
ทั้งที่เพิ่งกินก๋วยเตี๋ยวไปตอนเที่ยงนะ
ใช่ครับผมเพิ่งกินก๋วยเตี๋ยวนะแต่ว่าหิวข้าวอีกแล้ว มันเป็นยังไงเนี่ยหน่อไม้ตัวนี้นี่ โอ้โหงัดหน่อไม้ไปด้วยครับผม แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นน้ำตกนะครับ
โอ้ยนี่เอา
ได้หน่อไม้ด้วย ได้ชมวิวน้ำตกด้วยนะ
โอ้หน่อนี้หน่อเล็ก อ่ะเล็กกว่า นี่
เอาเลย
โอ้
โอ้ยพอดีแกงอยู่นะนี่ใส่เครื่องแกงถุงละ5 บาทผมนะนี่
พอดีอร่อยเลย
ใช่
ไปโอเคนี่ครับผม หน่อไม้วันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็มีที่พานหมีอีกเนาะ ก็เราจะเอาไปทำเป็นกับข้าวเย็นนี้นะผม จะไปแกงนะ นี่ ตรงนี้เย็นมากนะครับ
ผมว่านะ ขึ้นไปโดดสักแอะไหม
ฮะ
นี่ ต้นไม้ต้นนั้นเนี่ยน่าโดดมาก
อ๋อขึ้นต้นไม้เหรอ ไปสิโดดสิเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ <laughs> แต่ผมไม่โดดหรอก
ก็คือน่าโดดจริงๆไม่ว่านี่ เราปีนต้นไม้ขึ้นตรงนั้นแล้วก็โดด บรรยากาศมันเหมือนในนิยายนะในเหมือนแบบภาพเขียน ตรงนี้นะครับ แต่ว่าเข้ามาใกล้ตรงนี้บ่ได้ได้นี่
นี่ ทำไม
ท่อมันเคยดูดคนรอบนึงแล้ว
อ๋อมันมีท่อข้างล่างเหรอ
นะมันมีท่อข้างล่าง มันดูดคนครั้งหนึ่งแล้ว
ตายใช่ไหม
บ่ตาย
อ๋
ช่วยได้ช่วยทัน
อ
ก็คือคนพัดแบบพัดตกลงไปตรงบริเวณนี้นะ
ตรงนี้ใช่ไหม
บรรยากาศสุดยอดมากเลยนะฮะ โอ้โห ก็คือนั่งแช่น้ำตรงบริเวณน้ำตกนะฮะเขาไม่ชอบอยู่ข้างล่างน้ำตกนะเขาชอบอยู่ข้างบน
ใช่
<laughs> ไม่เหมือนอ่างจากุซี่ส่วนตัวเลยเลยนี่
เอาเลยโดดเลยมันมีปลาด้วยเนี่ย
นี่ปลาก็มี โอ้โหนะครับ
โอเคนั่งพักก่อนเนาะ
ข้างหลังเป็นชั้นเขาเอิ้นเป็นยังเป็นสระน้ำนะผมข้างล่างก็จะเป็นน้ำตก
เย็นๆก่อน
ว้าว คลาสสิกครับผมคลาสสิก
นี่นะครับ หน่อไม้นะ ครับผมตอนนี้ผมกับพานหมีก็ยังไม่ได้ไปไหนนะครับ เมื่อกี้ก็ผมนั่งแกะหน่อไม้เนาะนี่นะครับผม ก็จะได้ประมาณนี้นะครับนี่อันนี้ก็ไปเดี๋ยวจะเอาไปล้างน้ำอีกรอบเนาะล้างน้ำอีกรอบแล้วก็จะต้มให้มันจืดนะผมเพราะว่าอันนี้คือยังขมนะ หน่อไม้ ส่วนใหญ่แล้วนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะกินดิบไม่ได้เนาะเพราะว่าหน่อไม้เนี่ยจะมีรสขมนะครับแล้วก็จะมี หน่อไม้จะมีสารไซยาไนด์ครับผมซึ่งเป็นสารพิษที่อันตรายต่อร่างกายนะครับก็เวลาที่จะเอาไปกินก็ต้องเอาไปต้มก่อนเนาะเพื่อที่จะสลายรสขมนะผมแล้วก็สลาย สารไซยาไนด์นะครับ นี่เปลือกของมันก็จะอยู่ตรงนี้เนาะเดี๋ยวจะเอาไปเท ไว้แถวๆนี้แล้วกันนะผม ไป จากนี้เราก็จะเดินทางนะผมเดินทางกลับไปที่กระท่อมนะแต่ว่า ก่อนที่จะถึงกระท่อมเนี่ยมันจะมี จุดที่เป็นผักเนาะ บางคนก็จะเรียกว่าผักปู่ย่าผักกาดหญ้า ผักขะย่าแต่ภาษาบ้านเราเนี่ยผักขะยะ
อืม
นะครับผมก็เดี๋ยวจะไปเก็บแวะเก็บก่อนเนาะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่จุดเก็บผักนะผมไปเดินทางครับ
ไปไป
นี่ถึงแล้วครับผม แวะซูเปอร์มาร์เก็ตข้างทางนะผม นี่ของอยู่ของกินฮะ ไม่ต้องไปหาที่อื่นไกลนะผมข้างทางก็มีนะบ้านพานหมีอุดมสมบูรณ์มากผม นี่อันนี้คือ ผักกาดหญ้านะผมผักกาดหญ้าหรือว่าผักปูหญ้านะครับแล้วแต่พื้นที่จะเรียกเนาะ แต่ละที่จะเรียกไม่เหมือนกันครับนี่จะเป็นผักที่โอ้มีหนามอยู่นะ
เป็นไงครับซูเปอร์มาร์เก็ตบ้านผม
โอ้ย
จอดรถ <laughs> จอดรถปุ๊บก็คือ
จอดรถมาเอาเลย
ลงไปเอาเลยครับผม สุดยอดมากครับผมซูเปอร์มาร์เก็ตบ้านพันหมี
นี่ เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่ไม่ต้องซื้อเลยนะ
ใช่ครับผม
นี่อยากได้มาเด็ดเอาเลยนะผมโอ้ แต่น้ำนะอันนี้เราจะเอาไปกินกับแกงหน่อไม้เนาะ
ใช่ครับผม
นี่ มีเยอะมากนะครับ นี่ครั้งก่อนผมก็เอาไปฝากแม่อยู่นะ
คุณไม่เก็บไปเยอะๆล่ะ
โอ้ครั้งนี้น่าจะไม่ไหว
ผมว่าต้องเอาอันกรรไกรผมว่าน่ะต้องเอากรรไกรมาตัด
ใช่ใช่มันต้องเอากรรไกรมาหนีบเอานะครับ
แต่ถ้ามีดมันก็ค่อนข้างที่จะตัดยากอยู่เลยนี่ มันต้องใช้แบบกรรไกรจะตัดตับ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 ได้เลยนะ
โอ้โห นี่นะผม ก็เป็นผักที่มีกลิ่นหอมนะครับ
ใช่
นี่ผมเพิ่งได้กินครั้งแรกก็ครั้งก่อนนะ2 อาทิตย์ก่อนนะที่ผมมาหาพานหมีนะ
ไม่คุณไม่เอาไปปลูกล่ะ
โอ้มันดูดิผมถามแม่ผมแล้วอยากได้มาปลูกไหมแม่บอกว่า มันโตเร็วเกินไปมันลุกลามเห็นไหมครับมันเหมือนวัชพืชเลยนะ
โอ้ใช่ใช่ใช่
แม่ก็เลยว่าไม่เอาดีกว่าถ้าอยากได้ก็มาเด็ดเอาที่นี่แล้วกัน
ถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อมาได้นะครับผมเก็บขายอยู่นะ
นี่
เก็บขายอย่างเดียวนะ
ติดต่อโอ้ติดต่อพานหมีเลยเนาะ
ใช่ใช่
นี่
กำละ 5 บาท10
ครับผม
บาทนะครับผม
ข้างทางเขาก็เก็บไปขายนะ
<laughs> ไม่ช่วงนี้ร้อนเงิน
ร้อนเหมือนกันครับผม
<laughs> ช่วงนี้ร้อนเงินนะผมก็เลย ค่อนข้างที่จะทำงานทุกอย่างเลยขายทุกอย่างตอนนี้
นี่ก็พอร้อนเงินนะฮะถึงมาหากินแบบธรรมชาตินะฮะ
<laughs>
<laughs> หน่อไม้บ้างผักบ้างนะผม นี่ ก็มีเยอะมากครับ
เก็บกลางแดดร้อนๆนะครับผมพร้อมกับชมวิวบรรยากาศท้องทุ่งนา
ใช่
จอดรถปุ๊บก็คือลงเก็บเลยซุปเปอร์มาร์เก็ต ที่ดี
นี่ เป็นผักที่มันจะรสชาติออกเปรี้ยวๆนิดนึงนะผม เขาบอกว่ากินกับ พวกแกงหน่อไม้พวกซุปหน่อไม้เนี่ยอร่อยนะผมก็ยังไม่เคยลองนะกับหน่อไม้นะครับ นี่เดี๋ยววันนี้จะลองดูนะผม
เฮ้ย ผมว่าเอาเมนูแกะ ก้อยหน่อไม้ดีกว่าผมมีหน่อไม้อยู่
เหรอ โอเคจัดไปซะ
น่าจะก้อยหน่อไม้นะเมนูตอนเย็นนะครับติดตาม EP ตอนเย็นนะผม EP นี้ก็น่าจะยาว เพราะว่าหาหน่อไม้เก็บผักนะผม
นี่ ชึบ โอ้โอ้โอ้ยน้ำ
เอามีดน้อยนะตัดนะ
นี่นะครับผม เดี๋ยวสาธิตให้ FC ดูก่อนนะครับ
มันเจ็บ
นี่ <laughs>
ไปเก็บผัก
โอ้ย เออ โอ้เขารู้เลยเป็นคนอีสาน <laughs> นี่นะครับผม ก็เด็ดเอาเลยนะอันนี้ไม่ได้มีใครเป็นเจ้าของนะเพราะมันขึ้นอยู่ข้างทางนะครับผม โอ้ นี่ครับกับบรรยากาศท้องทุ่งนะครับนี่บรรยากาศท้องทุ่งบ้านพานหมีนะ นี่วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสครับ มา เดี๋ยวผมก็จะขอตัวเก็บผักก่อนเนาะนี่ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะเก็บไปเยอะๆเลยไป โอเคครับผม สำหรับการเก็บผักก็วันนี้ผมพอแล้วนะเพราะว่า <laughs> ผมเจ็บมือนะผมเพราะว่ามันมีหนามนะนี่เดี๋ยวผมให้ดูนะครับดูใกล้ๆเลย นี่นะครับผมมันจะเป็นหนามเล็กๆนะครับ นะไม่รู้เห็นหรือเปล่า นี่เป็นหนามนะครับ ผักที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็จะเอาไปกินตอนเย็นนะผมนี่ ซูเปอร์มาร์เก็ตข้างทางบ้านพรานหมีนะผม อยากได้ก็มาเก็บเอาเลยเนาะ นี่กับบรรยากาศท้องทุ่งครับ โอเค สำหรับ EP นี้ก็จะมีประมาณนี้นะผม เป็น EP ที่เรากลับลงมาจากเขาเนาะ ก็หาหน่อไม้ลงมาด้วย แล้วก็มาเก็บผักข้างทางนะครับ โอเค สำหรับ EP ต่อไปก็เดี๋ยวจะไปเจอกันที่กระท่อมพรานหมี ผมก็จะไปทำกับข้าวกินที่นั่น แล้วก็ผมจะนอนแคมป์ที่กระท่อมพรานหมีอีกหนึ่งคืนนะผม โอเค ก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับ